ข้างบนก็คือแยกไปแต่ละตัวติ๊กติ๊ก
ถูกต้องถูกต้องครับเอาไปให้ท่านผู้เชี่ยวชาญหนึ่งเชี่ยวชาญสองเชี่ยวชาญพอท่านเสร็จแล้วก็เอามาเสร็จแล้วก็มารวมเข้าผังนี้ครับเนี่ย เอามาเข้าตัวนี้เนี่ย เราก็ดูเสียกรรมการท่านที่หนึ่งให้ข้อหนึ่งให้อะไรให้บวกใช่ไหมท่านที่สองก็ว่าข้อเนี้ยเนี่ยสมมุตินะสมมตินี่คือข้อสอบนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะบรรยากาศของการเรียนเปิดโอกาสให้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม อันนี้มันตรงไปตาม ตัวชี้วัดไหมท่านผู้ทรงที่หนึ่งบอกว่าตรงท่านที่สองบอกว่าตรงท่านที่สามบอกไม่แน่ใจท่านก็ให้สูตรมาแล้วก็มาติ๊ก1บวก1ก็เป็น2อย่างแล้วก็หาร3ก็เป็น 0.6 ก็ใช้ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นค่า IOC นี่ในมุมมองอาจารย์ไม่ต้องไปคำนวณเข้าเครื่องมองด้วยตามก็รู้ ทีนี้ตารางพวกนี้เขาจะรู้เธอก็ต้องทำนะเขาจะให้ใส่ภาพผนวกท้ายเล่มวิจัยต้องทำตัวนี้มาด้วย ให้เขาเห็นด้วยไม่งั้นเขาจะหาว่าเราโกง ก็เดี๋ยวกรรมการมาก็ไหนค่า IOC อยู่ไหนเอามาดูซิ ก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะเห็นไหม อันนี้คืออาจารย์ทำที่นี่ดูเฉย นี่ตัวนี้คือตัวที่เป็นตัวที่อาจารย์นี่เห็นไหมนี่คือจะเป็นตัวลักษณะข้อสอบแบบของศึกษาศาสตร์เลยไหมนี่ สมมติตัวชี้วัดนี้เนาะมาตรฐานตัวนี้ออกมากี่ข้อแม่ตัวนี้ เช่นข้อสอบข้อที่5ก็ได้คือผลบวกของค่าเฉลี่ยและฐานนิยมของข้อมูลปึ๊บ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 กขคงกรรมการผู้เชี่ยวท่านผู้เชี่ยวชาญก็จะดูว่าข้อ5เนี่ยเอ๊ะมันตอบตัวนี้มันตรงไหม ถ้าท่านที่หนึ่งท่านเห็นว่ามันตรงท่านก็จะติ๊กที่ช่องบวกหนึ่งถ้าท่านที่สองบอกว่าโอ้ยไม่ตรงเลยใช้ไม่ได้ก็ท่านก็จะมาติ๊กที่ลบหนึ่ง ท่านที่สามบอกเฮ้ยใช้ได้นะท่านก็บวกหนึ่ง ทีนี้ถามว่า ถ้าในกรณีข้อสอบที่มันใช้ไม่ได้โดยหลักการก็คือต้องเปลี่ยนใหม่ครับท่านครับ ต้องตัดข้อนั้นทิ้ง หรือถ้าไม่ตัดทิ้งก็ต้องปรับใหม่ ให้มันเข้าเกณฑ์